<coughs> ดิวสดี้ทีวีพาร์ตี้ <laughs> นะ อยากจะร้องไห้ ร้องไห้ น้ำตามันจะไหลอยากจะไป ซุกเขาเขาคาโคโยตี้ นั่น อะไร หมาได้ยินเสียงหมามาไกลๆนะฮะนั่นเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเจ้า เนี่ยโชว์ความเมพแบบหลบกระโดดหลบหมาได้ครับโคตรเทพอ่ะนี่เปิดประตู แจบ้านป้ามันก็ต่างเนี่ย นะ เอ้ย กะว่าจะ แคชจนถึง ถึงถึงถึงสักที่หนึ่งอะครับนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้คือที่ไหนนะ ผมก็รู้มันคือแถวนี้นะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นที่นู่นที่นี่ใครจะไปรู้นะฮะผมก็ไม่รู้นะครับผมเลยถามคุณนะครับจะ อู้อู้อู้โจจากวัดโซลิน แล้วหัวเหม่งนี่ใช่เลย อ่าโชว์การวิเคราะห์สีกันอีกแล้วนะฮะ พวกคุณก็รู้นะว่าผมนี่เรียนได้ เท่าไหร่วะ โอเคแหละ โอเคน่าจะใช่นะ คุณน้ำเงินใน ใช้ power ลองดูแล้วกันครับ ไม่ใช่ก็มันก็จะฟิงโอ้โหยังโปรอ่ะ โคตรเท่แบบ นะ เอ้ย โอเคอืมมีระเบิดไฟด้วยระเบิดฟวยหัวไฟ ระเบิดปวยหัวไฟระเบิดไฟหัวปวย เปิดประตูนานเอาแล้ว เอาแล้วชีวิตเสรีภาพเรียวบอกกูหมดแล้ว
Ashley.
แอสเร ต้องทำ
Hey.
โอเคครับ แอสเรนานหุ้มเหล็กด้วย เอาแล้ว อืมเอาแล้ว อืมแอดลี่หุ้มเหล็กแล้ว แอดลี่ฟันเหล็กเด็กแนวหน้าตาบ้องแบ้วน่ารักจุงเบย น่ารำคาญจังเบย นั่นเอาแล้ว แล้วกูทิ้งระเบิดแสงแล้วกันนะระเบิดแฟลชแฟลก ระเบิดแฟบนะระเบิดแฟบทิ้งไปเลยนะอย่าอย่าไปยุ่งกับแฟบนะมันไม่ดีนะ คันขาเหลือเกินชี้ประตู เฮ้ย ทางไหนวะตรงนี้ตรงนี้ ตกลงล่าง มารับแอดลี่เลยเฮ้ย โอ้เข่าสุด โอ้ลีออนสงสารลีออนอ่ะ แล้วให้แอดลี่กระโดดมาไม่ได้นะต้องเอ้ยให้เดินปีนมันลงมาไม่ได้ต้องให้กระโดดมา ลีออนบอกกูซุดเลยกูวิ่งเลย กระสุนปืน พรก พก สุนปืนพอกเนี่ยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ หัดกินหมูยอ เอ้ย loading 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 แอชลี่หัวป่วย ครับมีการประชุมเพลิงนะชุมเพลิงกูเนี่ยแหละ นี่แอชลี่ come on bitch เนี่ย ระเบิดแล้วมึงเกิดมึงโกโก้คันนะนั่น เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อืม เยี่ยมเลย อืมแอดดี้ตามมาดีๆเลย ถ้ามึงไม่ตามกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูวิ่งไปตามมึงไม่เป็นไร มันมันเป็นลูกมันเป็นลูกคนมีตังค์นะไม่ได้ไม่ได้ มันเป็นลูกฐานะที่เป็นนั่นนะ ลูกฐานะที่ดีเราต้องอารักขาให้ดีๆ ตามมา ลงบันไดไป ไม่ตามใช่ไหมตามตามไปแล้ว ใจเย็นใจเย็น นะ แอดลี่ไม่ตามก็เหมือนเหมือนผัวตบเมีย ดิออนไม่ดิออนตบไม่ได้ตบแล้วเจ็บมือแม่งแม่งหุ้มเหล็กอยู่ ทิปลูอู้เจอพ่อกาสวัสดีพ่อกาสวัสดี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 ต้องตากันจ้องตากันใจตรงกันไปเบย ที่ไหนเนี่ย โอเคครับ อืมไปเลย แอสลี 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 แอสลี่อย่าลืมเก็บซิงไว้นะ เดี๋ยวพี่มารอรอ อย่าผัน วันนี้ยกเซฟเซฟเหมือนก็ได้ครับ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อนอีกไม่นานสักสามสี่ปี แต่แต่ไม่จื้อไม่ช่วย จะมีเคยหวยสักแผงเก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน ตื้อตื้อดึงดื้อดึงดีพวกแปว แปว เป็ดเช็ด กับดัก มียิงกันนะแอดดี้ให้คอยเป็นกำลังใจให้ ถ้าไม่มีมันนี่ผมว่าผมคงจะวิ่งลื่นกว่านี้นะฮะ พูดเลยกับดักอย่าเหยียบนะมึงเหยียบนี่กูจะร้องไห้เลยไอ้บัดดี้บุ๊กแปวแปวไอ้ เฮ้ยจะเหยียบละไปเลยแอดลี่แอดลี่เร็วเร็วเร่งเร่งเร่งผีเยอะผีเยอะผีเยอะไปเร็ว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 ดิเร็ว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 ดิกูบอกให้ไวๆสัตว์เร็ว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  อืมกะจะพูดความหยาบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชนแนลผมติดเลทไม่ได้ไม่ได้ เร็วเลยแอดลี่เร็ว เร็ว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  นะมีมีมีปู่ย่าตาทวดมาอารักขาครับยิงจอดนะนัดเดียวนัดเดียว นี่ headshot โอ้ headshot ไม่ตายนะฮะ กับดักเยอะนะแอดลี่นะแปะ Hell yeah เฮ้ย อะไรบ้าง แอดลี่ขึ้นมา No Leon Hell Leon เนี่ย เร็วๆมึงเร็วๆโอเคไป ไปไปสุดท้ายครับ ถึงพี่จะเสียวแต่ก็พาเสียวได้ทุกวันนะจ๊ะ มาเร็ว มาเลยมาเบยมาเบย I don't know โอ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 เอเร็วๆเยอะ เต็มเต็มเลยพี่ออนบอกเขากูสุดเลย เดี๋ยวไป แตะ นะดูแอดดี้ดูแอดดี้ นะนะเปิดฉากลำบากแล้วครับตอนนี้ มึงหุ้มเหล็กมึงอย่าซ้ำออย ไอ ลีออนเป็นต้องเป็นผมผมหนักตายห่าแล้วหุ้มเหล็กขนาดนั้น โอ้โหอะไรครับล่อไปหกจะเจ็ดนาทีแล้ว กูอัดแป๊บเดียวงั้นเนี่ย อะไร part หนึ่งนี่ผมไปแค่นั้นหนึ่งเหรอ มันไม่ได้ครับ เร็วๆแต่ว่าตกลูอิสอีกแล้ว นี่เราเล่นกันแป๊บเดียวอย่างนี้นะ อะไรเหมือนโดนโกงเวลาไงไม่รู้ ไปเลยเอ็ดลี่ เอสวีเก็บซิงไว้เปิด เก็บซิงไว้ชิงโชค โดโดดิโดโดโดนั่นไงเอาละ เอาละช่วงเวลานี้มาอีกแล้ว ช่วงเวลากระเป๋าไม่เหลือให้กูเก็บอีกแล้ว เฮ้ยรู้เอ้ยพี่ลืมเลย เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบมาครับเปิดก่อนนี่เปิดก่อน นี่ เนาะ นี่ใช้ปืนเดียวกันลุยส์นะ ลุยส์เยี่ยงโกนาเหมือนกูอ่ะ นี่ลุยส์ลุยส์ทำหน้าซื่อๆเฮ้ยลุยส์หลบหลบดิแวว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 
I owe you one, Leon.
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโดน
Leon, are you okay?
โดนโดนกูเฮ้ยนี่กันเฮ้ยเฮ้ยลุยส์โอ้
I owe you one, Leon.
นี่ ยิงให้เลยเนี่ยโคตรเท่อะนี่มาอย่าง
Leon, are you okay?
ก็จะพูดมาแบบบูธวิลลิส บูธวิลลิสเบอร์แบบเต่าสมชาย นะครับอืมเท่มาก แปะแปะ อือนี่ เฮ้ย มาเลยมาเลย ลุยส์
Use this.
แปะ โอเคครับใจอ่ะนายลุยส์ลุยส์นายเราเล่นระเบิดจ้ะได้ได้เดี๋ยวเราจะเล่นระเบิดให้นายเองลุยส์ ลุยส์เซลาเกเซลา I ever will be will be the future on I could see เกเซลาเซลา I will be will be เสียงไม่ถึง ไป ให้ดูอีกจริงครับไม่เปลืองกระสุนอะ แปะแปะ รู้จักวีโดนนี่นะ นี่นี่อย่างปัน อุ้ยผีมาไปเฮ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ลำบากกูจังเบย เงินจังแกแดจังกิน เชื่ออะไรกันนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหัวแตกแหกตัว อ่ะอู้หูจะจะอือจะจ่าเลยจะจ่าเลยอ่ะ จะทำไงกับพวกนี้เดียวฉันเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วก้อนคอครับ เฮ้ย ลูอิสบัสเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วลูอิสบัสแล้ว ลูอิสบัส ลูอิสบัส ชื่อเต็มลูอิสเซล่าเซล่า ลูอิสบัสเดี๋ยวเดี๋ยวบอกลูอิสบัสแล้วเอาแล้วเอาแล้วกูลุยคนเดียวแล้ว อืม แต่นี่ ตั้งแต่เปลี่ยนชุดเจ้าพ่อยังไม่ได้ใช้ปืนกลแล้วทุกคนนะมาเลย มาเลยมาเลย ลิ้นสั่นเลย ไปเลยลุย เฮ้ยเฮ้ยเอาฉันบนมาแล้วเหรอ เพิ่งรู้นะ ตรักเฮ้ย นี่เฮ้ยเฮ้ย ไม่ตาย เฮ้ยอ่ะ อืมโชว์เก๊กหนึ่งทีเฮ้ยหมวกมันคับจังเลยนะ ตรัก ตรักอูตรักตะถึงตะถึงตะถึงนาน เฮ้ยกลับบ้านกันเลยเมียตามแล้วไปเลยบ๊ายบายพวก จบช็อต ก็คือจบ part นี้นะครับบ๊ายบายนะจ๊ะเจอต่อ part หน้า นะเอ้ย